สวัสดีครับ YouTube BG Channel ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสด เป็นการแข่งขันฟุตบอล FA Thailand Youth League รุ่นอายุ สิบสี่ ปี วันนี้ครับทัพเดอะแรบบิทจูเนียร์ก็มีคิวพบกับมอเกษมบัณฑิต จ่ายย้อนกลับมาเปิดขึ้นมาเร็วจังหวะนี้ ทางฝั่งซ้ายไม่มีเติมขึ้นมาครับอ้าวเตะบอลติดครับ ยังได้อยู่เลี้ยงลุยเข้ามาเปิดแล้วก็ชาร์จเรียบร้อยเลยครับเอาครับขึ้นนำเร็วเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เป็นทางด้านของกิติศักดิ์สิงหาครับยิงประตูขึ้นนำครับให้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดรุ่นอายุ สิบสี่ ปีครับออกนำมอเกษมบัณฑิตไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ดูกันอีกครั้งจังหวะเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วครับเปิดบอลขึ้นไปทางฝั่งซ้ายครับนี่ครับแต่แนวรับของมอเกษมบัณฑิตเนี่ยเคลียร์บอลไม่ดีครับติดผู้เล่นของ บีจี ปทุมแล้วก็เปิดกลับมาแล้วก็เป็นทางด้านของกิติศักดิ์สิงหาครับชาร์จเข้าไปโล่งๆครับ พาบอลเลี้ยงลุยขึ้นมาครับธาดาต้องเตะทิ้งออกมาก่อน เอาครับด้านหน้ามีทางด้านของกิตธนกิจยิงเรียบร้อยเลยครับเอาครับสองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหมาเร็วเหมือนกันครับประตูที่สองครับของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดจากด้านของธนกิจวิชัยกุลครับ จากจังหวะเกมบุกของมอเกษมบัณฑิตครับเตะสวนทิ้งขึ้นมาเนี่ยบอลเนี่ยลึกมาถึงทางด้านของธนกิจวิชัยกุลครับดูกันอีกครั้งครับธาดาเนี่ยครับวางยาวขึ้นมาบอลตกพื้นครับมีพื้นที่เลยครับธนกิจเนี่ยวิ่งเข้าหาแล้วก็กระโดดแปเข้าไปครับ บวกสกอร์ที่สองครับนำห่างสองประตูต่อศูนย์เลย บอลมาเข้าทางอนุกุลอนุกุลวางข้ามฟากมาที่กิติศักดิ์กิติศักดิ์ครับมีความเร็วเปิดกลับเข้ามาจังหวะนี้ออกมาคว้าได้แล้วไม่อยู่ได้ซ้ำไหมยังไม่ได้ครับเกษมบัณฑิตต้องเคลียร์ออกมาก่อน มาใหม่ครับเปิดเบิลมาจังหวะนี้โดนตัดได้อีกแล้ว เตะขึ้นหน้ามาเอาครับจังหวะหลุดอีกแล้วครับธนกิจ ธนกิจมีความเร็วแล้วก็ล็อกหนึ่งจังหวะเข้าซ้ายยังไงครับหาจังหวะล็อกเข้าขวาแล้วลองยิงเรียบร้อยเลยครับเอาครับสามประตูต่อศูนย์เลยครับ นี่ครับมาคนเดียวเลยครับสำหรับทางด้านของธนกิจวิชัยกุลครับ จากจังหวะวางบอลทิ้งขึ้นมาข้างหน้าครับ บอลเนี่ยเลยมาถึงทางด้านของธนกิจกับวิชัยกุล นี่ครับบอลหลุดมามีพื้นที่มีเวลาครับ เกมรับของมอเกษมบัณฑิตก็เหลือคนเดียวครับโดนล็อกหลอกไปสองจังหวะครับนี่ครับจังหวะแรกเหมือนจะยิงด้วยซ้ายแต่ก็ล็อกเข้าขวาแล้วครับยิงไปอีกเสาหนึ่งเลยครับผู้รักษาประตูก็หลงเหมือนกัน ออกข้างมาที่ธีรชัยครั้งหนึ่งเปิดเข้าไปลุ้นเขตโทษ ทางด้านของอนุกูลครับยังโหม่งสกัดมาได้แล้วก็ยิงจังหวะนี้เอาแล้วครับไล่ขึ้นมาครับเป็นหนึ่งประตูต่อสามครับมอเกษมบัณฑิต ได้ประตูไล่ขึ้นมาจากผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดครับนราทิพย์บูรณพลครับ ก็กลับมาได้ลุ้นอีกครั้งนึงครับดูกันอีกครั้งครับวางบอลเข้ามาเนี่ยอนุกุลมุงทิ้งออกมาครับ มาเข้าทางของนราธิปครับซัดด้วยขวาจังหวะนี้เนี่ยบอลพุ่งเสียบเสาไปเลยครับ เหมือนจะไม่มีอะไรครับจังหวะนี้นี่แต่ต้องบอกว่าลูกยิงของ นราธิปเนี่ยคมใช้ได้เลยครับ ชินภัทรเลี้ยงตัดเข้ามาจ่ายออกมาจังหวะนี้ยังไงครับลองยิงโอ้โหปัดเอาไว้ได้แล้วก็ยังไม่พ้นเขตอันตรายต้องเตะทิ้งออกมาก่อนครับ โอ้โหเกือบจะได้ลุ้นประตูที่สี่ครั้งหนึ่งครับ เสียบอลอีกแล้วครับหน้าเขตโทษกิติศักดิ์พาบอลลุยเข้ามาบอลมาอยู่ที่ชิสนพงศ์ลองยิงด้วยขวาจังหวะนี้ยังสกัดออกมาได้ครับ ชินภัทรเสียบอลเอาครับเกษมบัณฑิตจะสวนกลับวางยาวขึ้นหน้ามาเอาครับมีพื้นที่แล้วก็ยิงสวนจังหวะนี้แล้วก็ เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเอาแล้วครับไล่ประตูได้ประตูขึ้นมาเป็นสองประตูต่อสามแล้วครับ สำหรับมอเกษมบัณฑิต โอ้โหจากจังหวะสวนกลับแล้วก็หลุดเข้าไปได้ยิงโล่งๆเลยครับผู้เล่นสำรองอย่างทางด้านของคีรินปกป้องครับนี่ครับวางยาวขึ้นมาแล้วก็คีรินเนี่ยหลุดเดี่ยวเลยครับ บวกกับทางด้านของภัทราวุฒิเนี่ยเติมขึ้นมาพยายามจะขึ้นมาเล่นบอลแต่ก็ไม่ถึงครับ โดนทางด้านของคีรินยิงสวนเข้าไปครับ ให้มอเกษมบัณฑิตไล่ขึ้นมาเป็นสองประตูต่อสามต้องเตะทิ้งก่อนธาดาธาดาจ่ายขึ้นมาจังหวะนี้สปีดเข้าหาบอลกิติศักดิ์โดนกระแทกอยู่กิติศักดิ์เก็บได้เลี้ยงแหวกลุยเข้ามาเอาครับได้หลุดแล้วก็เรียบร้อยเลยครับเอาครับหนีห่างอีกครั้งเป็นสี่ประตูต่อสองครับ จากลูกยิงของกิติศักดิ์สิงหาครับ โอ้โหต้องบอกว่า ทักษะยอดเยี่ยมเลยครับสำหรับทางด้านของกิติศักดิ์สิงหาครับ ดูกันอีกครั้งครับวางยาวขึ้นมาเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยหลุดเข้าไปแล้วก็มีผู้เล่นเกมรับของมอเกษมบัณฑิตเนี่ยเข้ามากระแทกแต่ไม่เสียหลักครับเก็บบอลได้แล้วก็แหวกมาเลยครับสองคนนี่ครับ <laughs> เอาไม่อยู่ครับแล้วก็ ยิงด้วยขวาเข้าไปครับจังหวะนี้ครับกิติศักดิ์สิงหาครับ ให้ บีจี ปทุมหนีห่างอีกครั้งเป็นสี่ประตูต่อสอง เริ่มจะขยับแก้เกมแล้วครับสำหรับ บีจี ปทุม นี่ครับลงมาใหม่ครับพงศวัสดิ์ จ่ายมาให้กิติศักดิ์จ่ายย้อนบอลมาเข้าทางธนกิจ ธนกิจออกข้างมาเปิดเข้ามาจังหวะนี้ธีรพัฒน์ได้มงยังตะคุบเอาไว้ได้แล้วก็ซ้ำเรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยเลยครับนำห่างห้าตัวต่อสองแล้วครับสำหรับ บีจี ปทุม เอาจนได้ครับธีรพัฒน์สินอุดมวงศา นี่ครับพอบทจะได้ก็ได้ติดติดกันเลยครับสำหรับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดดูกันอีกครั้งครับบอลเก็บในเขตโทษโดยธนกิจครับจ่ายย้อนมาจังหวะนี้ก็ อย่ามาเข้าทางของธนกิจอีกครั้งหนึ่งครับ ออกข้างไปที่พงศวัสดิ์ครับเปิดมาเนี่ยธีรพัฒน์มงจังหวะแรกเนี่ยผู้รักษาประตูของมอเกษมบัณฑิตออกมาปัดเอาไว้ได้แต่ยังไม่พ้นเขตอันตรายครับ ก่อนที่ธีรพัฒน์จะตามซ้ำเข้าไปครับ เป็นประตูแรกของเจ้าตัวในเกมนี้ด้วยครับสำหรับธีรพัฒน์ วิ่งเข้ามายิงด้วยขวาติดกำแพงต้องเตะทิ้งออกมาก่อนอ้าวแล้วจับบอลพลาดเอาแล้วครับได้บอลหลุดขึ้นมาแต่หลบผู้รักษาประตูมีพื้นที่มีเวลาแล้วก็ยิงเรียบร้อยเลยครับ เอาจนได้ครับประตูที่หกครับแล้วก็เป็นทางด้านของธนกิจวิชัยกุลครับ เป็นแฮตทริกของเจ้าตัวเลยครับธนกิจวิชัยกุล ให้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดออกนำม.เกษมบัณฑิตเป็นหกประตูต่อสองเลยครับ โอ้โหโดนไล่ขึ้นมา สองสาม แป๊บเดียวเท่านั้นครับ ทำอีกสามประตูหนีห่างอีกแล้วครับนี่ครับความผิดพลาดของผู้เล่นเกมรับของม.เกษมบัณฑิตจับบอลไม่ดีครับโดนทางด้านของธนกิจฉกบอลไปได้แล้วก็ แตะหลบผู้รักษาประตูก่อนจะยิงด้วยขวาเข้าไปโล่งๆครับ ก็โดนดึงครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับเป็นฟรีคิกของ บีจี ปทุมแล้วเล่นเร็วเลยครับ บอลออกไปทางฝั่งขวาที่วีรพัฒน์วีรพัฒน์เปิดมาได้มงโอ้โห โดนบอลไม่เต็มครับลูกมงของอภิรักษ์สาลีครับ และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันครับในศึกฟุตบอล เอฟ เอ Thailand Youth League รุ่นอายุ สิบสี่ ปีเฟสสองรอบภูมิภาคครับโซนกรุงเทพและปริมณฑล บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับเอาชนะม.เกษมบัณฑิตไปหกประตูต่อสองครับ